สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งบักม่วง ดกอย่างแรงพี่น้องค่ะ ต้นนี้กินทุกปี อยู่บ้านนายนะคะ บักม่วงโชคอนันต์ บ่ส้มปานใดพี่น้อง กินกับแจ่วกับน้ำพริกกำลังแซ่บๆ นี่ละ พากันมาบ้านสวน มาบ้านนาย พาเบิ่งของที่ปลูกไว้ อันนี้อ้อยเอามาแต่ไฮ่แต่เพชรบูรณ์พี่น้อง เอามาชำไว้ แล้วก็จะเป็นสระ พี่น้องเห็นบ่ ปลา อยากกินกับหว่านแหเบ็ดซิดคราวเดียวได้กินนะคะ แล้วก็จะมีต้นมะนาว หลายโพด อันนี้กะเพรา กะเพราม่วงพี่น้องค่ะ ชะอม ค่อยๆ เดี๋ยวพี่น้องสิวินหัว ก็ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา เป็นต้นแซบ ต้นผงชูรส ต้นอยู่นี่บ่ค่อยดกเท่าใด แล้วก็จะมีต้นมะขาม มันจะเป็นอันบักขามเปรี้ยวกะโหลกนะพี่น้อง แต่ว่าเนื้อก็สุกมาก็ใส่ต้มใส่แกงได้คือกันนะคะ อันนี้ ถ้าวันนี้จะต้องเอาไปให้ลูกค้า กินกับยาดอง <laughs> เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเลาะออกมาทางนี้กัน ถังที่พี่น้องเห็นอยู่นะคะ ถังหมัก น้ำหมัก น้ำหมัก เอาไว้ถ้าใส่ ฉีดรดพวกต้นไม้ ต้นบักนาวนี่แหละพี่น้องคะ หลายโพด มีหลายต้น ต้นข้างในก็มี แต่ก่อนไปช่วงแลงๆ ยายหนิงค่อยสิไปเอาอัน หาเก็บเบิ่งข้างใน ดอกแคสามต้น พี่น้องเบิ่ง ดอกเต็ม เขาก็จะเป็นมะเขือพวง มะเขือพวง หรือว่าบักแข้ง เตยนี่ยายหนิงเอามาปลูกไว้เด้เนี่ย เป็นปีแล้ว แล้วต้มกินน้ำ แข้งกะดกเด้นี่พี่น้อง แข้งดก แข้งดก ม่วงต้นนี่ก็บ่ค่อยเป็นหมากดอก มีต้นเดียวที่มันดกดกพี่น้องค่ะ นี่ละบ้านสวนของนาย เมื่อนี้พากันมาเบิ่งความสะอาด แล้วก็ยายหนิงก็ได้เก็บกวาดข้างในไปแล้ว กบเมืองศรีเพิ่นกำลังตัดหญ้าอยู่ข้างในพี่น้องค่ะ ยายหนิงก็เลยออกมาข้างนอก ขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังแรงใจด้วยดีเสมอมานะคะ อยากได้สบู่ อยากได้ครีม อยากได้แหนมนะคะ เบอร์โทรใต้คลิปนะคะ พี่น้องค่ะ ลาพี่ลาน้องค่ะ สวัสดีค่ะ